สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับน้องดาพาแซ่บอีกแล้วจ้า แม่ลูกอีสาน มื้อนี้คุณแม่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดส้มจ้าพี่น้อง ส้มปลา ส้มปลาขาวแม่น้ำโขงจ้าพี่น้อง คุณแม่มาฟักเฮ็ดส้ม คิดอยากกินส้มจ้าพี่น้องเลยมาฟักเฮ็ดส้ม เราก็เอาใบตองมาห่อ แล้วก็เอาใบบักยมมาห่อจ้ะพี่น้อง ตักเนื้อปลามาแล้วก็เอาใบตองที่น้อยๆพันเข้าให้มันเป็นงามๆแน่นๆ แล้วเราก็เอาใบตองใหญ่มาห่ออีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง เราเฮ็ดกินเองนี่เราสิบ่ได้ใส่ใบตองหลายเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดขายเพิ่นใส่ใบตองสามซ้อนสี่ซ้อนเด้อพี่น้อง แต่คุณแม่ใส่ซ้อนเดียวใส่ใบเดียวจ้ะ พับมาแบบนี้ห่อบ่งามปานใดดอกจ้ะพี่น้อง ไม้ตอกมามัดจ้า ไม้ตอกมามัดให้มันแน่น เพราะว่าถ้ามันบ่แน่นนี่มันจะน้ำมันสิย้อยออกมานะจ้ะพี่น้อง เรามัดแน่นแน่นแล้วพอมันเป็นแล้วมันสิมีน้ำออกมา แล้ว อั่น มันสิบ่ไหลออกมาจ้ะพี่น้อง ที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นโตจ้ะพี่น้อง เฮ็ดส้มเป็นโต บัดนี้คุณแม่ว่า โอ้ย มาฟักดีก่อน ฟักเฮ็ดเป็นห่อดีดีแซ่บแซ่บเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ คุณแม่เอาใบบักยมจ้ะมาห่อง ห่องใส่ใบตองน้อยซะก่อนแล้วก็ เพื่อหยัง เพื่อบ่ให้มันติดใบตองนำนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็เพื่อหอม ความหอมจ้ะ ใบ ใบบักยมนี่มันสิหอม ตักเนื้อปลามาใส่จ้า นี่ ใส่ประมาณนี้ ถ้าเฮ็ดขายก็ห่อละสิบบาทพู้นแหล้วพี่น้อง เฮ็ดห่อบักใหญ่ คุณพ่อได้มาหลายหลายก่อนสิเฮ็ดขาย <laughs> อันนี้เฮ็ดกินซะก่อนจ้าพี่น้องมันได้น้อย นี่ ได้ ใส่ใบตองชั้นเดียวค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดกินบ่ได้ใส่ใบตองหลายดอกจ้ะ อันนั้นเพิ่นใส่หลายเพื่อให้มันห่อใหญ่ คือห่อใหญ่ซื่อซื่อพี่น้อง นี่พี่น้อง มัดไม้ตอกเฮาแน่นๆโลดจ้ะพี่น้อง ไม้ตอกมัดดึงเข้าให้มันแน่นๆ คุณแม่บ่ได้ถ่ายตอนคุณแม่คั้นให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าบ่มีผู้มาตั้งกล้องให้ ขอโทษพี่น้องหลายๆ รอบหน้าเด้อพี่น้อง สิถ่ายตอนวิธีคั้นส้มให้เบิ่ง โอ้ ถ้าได้ปลาค่อใหญ่เฮ็ดส้มแฮ่งสิแซ่บเด้อพี่น้อง คุณแม่มักส้มปลาค่อ มันนัวดีจ้ะส้มปลาค่อ ส้มปลาช่อนนะ อันนี้มันเป็นปลาขาวน้อย ลองเบิ่งค่ะพี่น้องมันสิแซ่บบ่ เดี๋ยวสิเอามากินลงช่องให้พี่น้องเบิ่ง ตัดไม้ตอกออกจ้ะ มันยาวเกิน มันเกะกะเนาะจ้ะ มันบ่เรียบร้อย ตัดออกให้มันเรียบร้อย สิได้หลายห่ออยู่จ้ะพี่น้อง ปลาประมาณโลหนึ่งพู้นล่ะพี่น้องปลา แม่ฟัก โล โลหนึ่งเพิ่นขายหกสิบบาทจ้ะพี่น้อง ปลาขาวข้างทานี่ ปลาขาวแม่น้ำโขงนี่ โตรุ่นคุณแม่ฟักนี่ ขายโลละหกสิบบาท นี่เรามาคั้นส้มเบิ่งว่าเราเฮ็ดห่อละสิบบาทนี่ โลหนึ่งมันสิได้จักห่อเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามันสิได้จักห่อปลาโลหนึ่ง แต่อันนี้คุณแม่บ่ได้ซื้อเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาคุณพ่อเพิ่นไปใส่มองแม่น้ำโขง เพราะว่าแม่น้ำโขงยามมื้อแลงมาปลาขึ้นจ้ะพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้ก็ได้กิน นี่ห่อใบตองรีดเข้ามาเอาแน่นๆพี่น้อง พับส้นพับหัว นี่ลมดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ลมเย็นสบาย เสียงเขาเจ้าเว้าเพิ่นมาตัดผมเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆที่มีเสียงเพิ่นเว้าเข้านำ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ บ่ว่าสิอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ที่มารับชมช่องน้องดาพาแซ่บ มาเป็นกำลังใจให้คุณแม่กับน้องดาเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ให้พี่น้องทางเพจสู่ผู้สู่คนปังๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ นี่ห่อส้มคุณแม่ก็ได้พี่น้อง บัดมันเป็นแล้วคุณแม่สิมากินให้เบิ่ง คันมันแซ่บก็สิเฮ็ดขายพี่น้อง <laughs> นี่เราเอาใบบักยมมาห่อง ใบกล้วยซะก่อนจ้ะพี่น้อง ใบบักยมมาห่องให้มันหอมหอม นี่ค่ะพี่น้อง เนื้อปลาเราก็ใส่อ่าวก้อนใหญ่ๆโลด เฮ็ดห่อละสิบบาทพี่น้อง ลองเบิ่งว่าปลาโลหนึ่งคุณแม่สิเฮ็ดได้จักห่อ มันสิได้กำไรหรือว่ามันสิอยู่ทุนพี่น้องลองเบิ่งว่าปลาโลหนึ่งนี่คุณแม่มันสิได้เท่าใด สมมุติว่าเราซื้อปลาโลหนึ่งนี่มันหกสิบบาทพี่น้อง เราเอามาคั้นส้มมันสิได้จักบาทเนาะ เพราะว่าคั้นส้มนี่มันก็เมื่อยเติบเดะพี่น้อง เทื่อเราสิมาคั่วมาฟัก เราก็สิมาปรุงรส คั้นให้มันได้ ถ้าคั้นบ่ได้มันก็บ่เป็นส้มจ้ะพี่น้อง คั้นให้มันได้ได้ ให้มันแข็งอันตัน ให้มันเหนียวตึ้งตึ้งพู้นพี่น้อง ให้มันเป็น อัน เข้ากันโอโล่อันตันอยู่พู้นล่ะพี่น้อง เนื้อปลา มันค่อยสิเป็นส้ม แล้วเราก็สิมาห่อแบบนี้ เทื่อมันสิเป็นอีกพี่น้อง เพราะเราก็ต้องเฮ็ด ว่ามันสิได้กำไรบ่เนาะ ลองเบิ่ง ทดสอบทดสอบจ้ะพี่น้อง เอามาลุ้นไปนำกันว่ามันสิได้จักห่อพี่น้อง บ่มีผู้จับกล้องให้พี่น้อง มันก็เลยได้ตั้งไว้ท่าเดียวนั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย ขอโทษพี่น้องเด้อ มันบ่ได้หลายฉากหลายมุมพี่น้อง แล้วแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้เรามาตัด เรามาตัดอันไม้ตอกออกให้มันเรียบร้อยให้มันงามเนาะ ยาวลูกสวกเล็กเสียกมันสิบ่งามจ้ะ คือตัดแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้มาห้อย เอาไม้ตอกมาห้อย หนึ่งห่อ สองห่อ สามห่อ สี่ห่อ ห้าห่อ หกห่อ อันนี้ นี่คุณแม่ใส่สอง สี่ หกห่อจ้ะ มัดนี่ใส่หกห่อ ตอกก็แข็งแข็งพี่น้อง หนึ่งห่อ สองห่อ สามห่อ สี่ห่อ อันพวงนี้ใส่สี่ห่อจ้ะพี่น้อง ไม้ตอกมันสั้น สี่ห่อพวงนี่พี่น้อง สี่ห่อ อันนั้น หกห่อ เป็นสิบห่อแล้วพี่น้อง พวงนี้ก็ใส่อีกจักสี่ห่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสี่ห่อกับนี่ นี่อันนี้ก็สี่ อีกพวงหนึ่งพี่น้อง หนึ่งห่อ สองห่อ นี่ทรงสิบ่มันเอาไม้ตอกมัดก่อน สามห่อ สี่ห่อ อันสิบสี่แล้ว บวกอีกสี่เป็นสิบแปดจ้ะพี่น้อง สรุปแล้วได้สิบแปดห่อจ้าพี่น้อง ได้กำไรได้กำไร <laughs> สมเฮ็ดเมื่อยอยู่เด้อพี่น้องเอา ก็ค่าเฮ็ดเนาะมันเชื่อสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันคิดค่าเฮ็ดเข้าไปก็อยู่โตจ้ะพี่น้อง แต่ว่า ถ้าเราบ่คิดค่าเฮ็ดเราก็ได้กำไรจ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เป็นจั่งใดค่ะส้มคุณแม่เป็นตาผ่านบ่พี่น้อง เอาทดสอบเด้อนี่เด้อ แล้วคุณแม่สิมันเป็นแล้วสิมาซิมให้เบิ่งพี่น้องว่ามันแซ่บบ่ คันคุณพ่อได้ปลามาหลายๆสิได้เฮ็ดส้มไปขายเนาะพี่น้อง นี่ เอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ที่มาติดตามรับชมช่องน้องดาพาแซ่บเด้อจ้ามื้อนี้ คุณแม่ก็ เฮ็ดส้มให้พี่น้องเบิ่งห่อส้มให้พี่น้องเบิ่งจ้าส้มปลาขาวแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเป็นตาสะอ่อนบ่ เป็นตาเฮ็ดขายได้อยู่ตัวละเนาะ <laughs> เอามื้อนี้คุณแม่ขอบคุณพี่น้องหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้คุณแม่ลาพี่น้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ